สวัสดีครับต้อนรับ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อใหญ่ทองคำ channel นะครับผม วันนี้เราก็พาพ่อใหญ่มาเที่ยวป่าอีกหนึ่งวันนะครับ อยู่บ้านนานแล้ว หลายวันแล้วนะครับผม อยู่บ้านแล้วรู้สึกว่าเนื้อตัวจะ ค่อนข้างแห้งนะครับ แล้วแห้งนี้คือหมายถึง หนังไม่ค่อยชุ่มชื้นนะครับพ่อใหญ่ ว่าไม่ได้เล่นน้ำ ไม่ได้เล่นโคลนนะครับ น้ำก็อาบอยู่นะครับแต่มันก็ ไม่ชุ่มนะครับไม่ชุ่มคือหนังไม่เย็นไม่ค่อยเย็นหนังนะครับผม ภาพก็อาจจะสั่นหน่อยนะครับ ไปแต่ว่าก่อนจะถึงป่าเราก็ต้องลงน้ำก่อน ก็มาที่เดิมนะครับป่าเดิม เปลี่ยนบรรยากาศ พาพ่อใหญ่มากินหญ้าแล้วก็มาสปาโคลนด้วยนะครับ ก็ ใกล้จะถึงแล้วนะครับช่วงนี้ก็ถึง ต้นตาลแล้ว ต้นตาลนี้เป็นบรรยากาศ แล้วก็วิวที่สวยงามมาก พาพ่อใหญ่ลงอาบน้ำก่อนนะครับค่อยเดินทางต่อ พาพ่อใหญ่มาอยู่สัก วันหนึ่ง ครับวันหนึ่งกับคืนหนึ่งครับพรุ่งนี้ก็ น่าจะได้เอากลับไปครับให้ได้เล่นโคลนเล่นอะไรก่อน ครับนอนป่าสักคืน ค่อยเข้าบ้าน บรรยากาศก็ ยามเช้าๆนะครับผมก็ร้อน นี้แดดออกเร็ว เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับว่าที่ป่านะครับมีอะไร ที่อาหารที่สมบูรณ์แค่ไหนนะครับ ต้องแวะอาบน้ำก่อน วันนี้ก็รับหน้าที่โดยน้องภูมิอีก เช่นเคยนะครับเวลามาป่าก็จะมีน้องภูมิขึ้นมาให้นะครับ ลงเลยพุ่ม เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน อาบน้ำให้เย็นเนื้อเย็นตัวก่อนนะครับไป เดินทางต่อ เพราะไม่ได้อาบน้ำสระใหญ่แบบนี้มา หลายวันแล้วนะครับส่วนมากก็จะตัก ครับตักสาดเอานะครับตักอาบเอา นานๆได้มาเล่นน้ำแบบนี้ก็ขอแช่น้ำหน่อยขอ อาบน้ำนานๆสักนิดนะครับ เย็นเนื้อเย็นตัวค่อยเดินทางต่อ พอไปเข้าป่าถึงตรงนั้นผมก็จะให้เล่นโคลนนะครับ ให้สปาโคลนเพราะว่าจะให้ เนื้อตัวดำๆหน่อยนะครับเพราะว่าพ่อใหญ่นี้ คุณหมอว่าคล้ายๆ ผิวหนังแห้งนะครับเป็นช้างที่ผิวหนังแห้งแล้วก็ คล้ายๆว่าเป็นตุ่มเขาเรียกอะไรนะ ตุ่มผิวหนังนะครับตอแลหนังแห้งๆนะครับ อยากจะมีสระน้ำให้พ่อใหญ่ไว้ที่บ้านสักสระหนึ่งเนาะ จะได้เล่นทุกวันนะ หมดโลกพ่อใหญ่ ก็พามาผ่อนคลายนะครับ มาเที่ยวป่า กินหญ้าที่ป่าแล้วก็เล่นน้ำเล่นโคลนให้สดชื่นเลยนะครับ1 วันกับ 1 คืนนะครับ เฮ้ย <laughs> ได้มาเปลี่ยนอาหารด้วยนะครับเปลี่ยนอาหารด้วย อยู่บ้านหลายวันแล้วน่าจะเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศ เข้าสู่ธรรมชาตินะครับเดินหาอาหารกินเองบ้างนะครับ ให้ผ่อนคลาย หนาวเหรอ ช้างหนาวหรือคนหนาว คนหนาว <laughs> ควานบอกเหมือนหนาวนะครับ แต่ว่าคนหนาวช้างไม่หนาว หนองน้ำนี้เป็นหนองน้ำที่ใหญ่มากนะครับผม เวลามีวัวมี อะไรมาเขาก็จะมาแวะกินตรงนี้แหละครับสระน้ำนี้ไปถ้าหนาวก็ขึ้น ไปครับผมอาบน้ำพอเย็นตัวก่อนนะครับก็เดินทางต่อ เหลืออีกไม่ไกลแล้วนะครับ ไม่ไกลแล้ว ไปพ่อใหญ่เข้าป่ากัน ไปดูว่ายังสมบูรณ์เหมือนเดิมไหมพื้นป่าของเราไม่ได้มานานแล้วนะครับ ตั้งแต่น้ำมานะครับ น้ำขึ้นก็ไม่ได้มาเลย จะต่อ <laughs> ตามติดตาม ตอนถึงป่านะครับผม ถึงป่าแล้วครับ ใช้เวลา เดินทางมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงป่าแล้ว ป่านี้ก็เป็นป่าที่เราเคยเลี้ยงเคยอยู่นะครับ ตอนนั้น น้ำขึ้นนะครับ น้ำท่วม เราก็ได้พาพ่อใหญ่เข้าไปในบ้านนะครับ โอ้ต้นทมหมดเห็นว่าพุ่น โอ้ เป็นน้ำไหลลงจากตรงนี้เลยครับนี่วันนั้นที่ผมถ่าย ลงคลิปให้แม่ๆได้รับดูรับชมกันนี่ครับ ไปเรียบไปให้ เนี่ยเป็นน้ำตรงนี้แหละ คลองน้ำที่ไหลลงไปข้างล่าง วันนี้ไม่มีแล้ว น้ำแห้งแล้ว เดี๋ยวเรา จะให้พ่อใหญ่อยู่ตรงนี้เลยครับมีน้ำนิดๆ น้ำคือ พอได้เล่นนะครับพอได้เล่นที่โคลน ไป พ่อใหญ่ โอ้ ตมขึ้นลายเตะ ฮะ <coughs> มีน้ำพอได้เล่นนะครับ อยู่ตรงนี้แหละพ่อใหญ่นี่ครับแต่ก่อนเป็นหลักนี้ ตรงแต่ก่อนนี้ น้ำเต็มหมดเลย ตอนนี้แห้งแล้วไปพุดนั่นพุดต้นพุด ก็อยู่แต่บ้านนะครับ ก็ เหมือนคนเรานะครับเนาะอยู่แต่บ้านก็อาจจะ เหงาเบื่อๆนะครับ เลยพามาผ่อนคลายที่ป่ามาเที่ยวป่า ธรรมชาติก็ยังคงความอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับผมขึ้นว่าธรรมชาตินะครับ งดงาม สวยงามหญ้าก็เยอะแยะนะครับ ไหน เอ้า ไหนตรงไหนอ่างน้ำ มันนี้มัน เดี๋ยว ตรงนี้ทำไม เฉะ โอ้น้ำเยอะ น้ำเยอะมาก ตามได้บ่พุ่ม ตามได้ไหม ตามตรงไหนจะได้ให้ไม่ถึงต้นยูคาเขา ที่ไปลักนาบ้างมีบ่ลักข้างบน เดี๋ยวหาหลักก่อนนะครับอ๋อหางติด ไปขี่ไป ทางซ้ายมือมีไหม ซ้ายมือซ้ายมือไหนซ้ายมือ มีบ่มีหลักบ่ โอ้น้ำเยอะครับน้ำเยอะ ฮะ น้ำครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้น้ำน้ำน้ำกลับขึ้นกลับขึ้นเอา กลับขึ้นครับเปลี่ยนหลักก่อน เดี๋ยวต้องหาหลักใหม่นะครับผมแม่ๆครับ ตัวนี้ไม่ได้ครับน้ำครึ่งขาเลย นึกว่าน้ำจะลง ที่ไหนได้เยอะกว่าเดิมอีก <laughs> เปลี่ยนเป้าหมายนะครับผมเอา ไป ฮะ ไปทางไหน กลับขึ้นก่อน กลับขึ้นก่อน
รักเขารักเขา
เดี๋ยวผมต้องหาหลักใหม่แล้วก็ย้ายหลักใหม่ก่อนนะครับ หลักเก่าไม่ได้ครับ หลักเก่าไม่ได้ดอกพุ่มเอ้ยสามมากินหญ้า เดี๋ยว จอดก่อนกินหญ้าก่อน ฮะ ไม่รู้บ่ เดี๋ยวผมจะหาหลักใหม่ก่อนนะครับผมแม่ๆครับตัวหลักนี้อยู่ไม่ได้หรอกครับเพราะว่าน้ำท่วม น้ำยังไม่ลง
เห็นไหม
ไปเดี๋ยวผมจะ หาหลักก่อน ให้ผมนั่งขี่รถตรงนี้เด้อ ขี่กินยาถ่ายอยู่นี่แหละ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็พา พ่อใหญ่มาเที่ยวป่านะครับ แต่ว่าหลักยังไม่แน่นอน <laughs> เดี๋ยวต้องเดินดูหลักก่อนนะครับนึกว่าน้ำจะลงก็ ลดลงอยู่บ้างนะครับแต่ไม่ถือกับว่าลดลงเยอะนะครับผม นี่ครับก็เป็นหญ้าอาหารที่สมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับนี่ที่พ่อใหญ่กินอยู่ก็เป็น เครือไส้ไก่นะครับ ครับรับดูรับชมคลิปแล้วนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับ ช่องของพ่อใหญ่ channel ด้วยนะครับ เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ